สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามา ปอกตะคร้อนะคะพี่น้อง กินตะคร้อเป็นหรือเปล่า จะปอกตะคร้อทำน้ำปลาหวานกินกันค่ะ กินเป็นหรือเปล่าคะตะคร้อ รู้จักกันไหมเอ่ยตะคร้อ เปรี้ยวๆหวานๆ สีสันพี่น้อง สีสันน้ำลายไหล ปอกด้วยน้ำลายไหลด้วย โอ้ยโอ้ยหล่นจ้อย <laughs> พี่น้อง <laughs> บอกน้ำลายไหลเขาก็น้ำลายไหลอยากตามนะ นะพี่น้องดูได้ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนี้
ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ขายอาหารสั่ง
แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ถ้าลูกมันใหญ่ๆก็คงจะดีมากเลย
ที่นี่มีขาย
นี่ค่ะ ตะเคาะลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปอกทำน้ำปลาหวานกิน ปอกไปก็น้ำลายไหลไปเนาะพี่น้อง อร่อยนะคะเนี่ย มา อร่อยมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้ดูลูกแฝดมีลูกแฝดด้วยนะตะเคอก็มีแฝดด้วย
ตัวเดียวกินเลย
ดูแฝดดูแฝด ตะเคอแฝด ลูกแฝด มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะตะเคอแฝด ดูอันนี้แฝดใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ พี่น้องดูดูดู อย่าหล่นนะโอ้ยแฝดสามพี่น้อง แฝดสามค่ะ
รับได้ใช้ได้ด้วย
แฝดสามตะเคอแฝดสามก็มี ลูกใหญ่มาก
ย้ายตู้ระวังเข้าไปในห้อง
อร่อย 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 อร่อย
โอ้ไปหาไม้กลับมามาปอกปอกแล้วก็ตาก
อร่อยนะคะ ตะเคาะกินตะเคาะด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คนปอกก็น้ำลายไหล <laughs> คนปอกก็น้ำลายไหลตะเคาะ เนี่ยค่ะ ได้หนึ่งถ้วย ก็ประมาณนี้ พี่น้อง <laughs> สีสวยมากเลยอ่ะ ไปตุ่มใส่หอมแดงด้วยนะ ซอยหอมแดง ใส่เล็กๆ น้ำปลาหวาน
รู้เรื่องไหม
น้ำลายไหล น้ำลายไหลมาก มากินตะขอด้วยกัน <laughs> อร่อยค่ะ อยากกันไหมคะเนี่ย น่ากินไหม
เอาราวผ้าขยับไปตรงนั้น เอาราวตู้ไว้ตรงราวผ้า
น่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมอร่อยไหมอร่อย อร่อย อร่อย กินตะขอด้วยกันนะคะ <laughs> เออยั่วน้ำลายพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ